สบายดีปู่ถาวรชาแนลเด้อจ้า ปู่ ปู่ ปู่เอ้ย ทางไหนเนาะ <laughs> โอ้แม่นแล้วยาวนะหันบ่ เอา มื้อนี้หลานสิมาขับกล่อมร้องสดๆ สวดๆ ให้ปู่ฟังเด้อ แล้วก็พ่อๆ แม่พี่น้องชาวไทย แฟนคลับแฟนเพลง ขอบคุณโอกาสจากพ่อๆ แม่ๆ พี่น้องชาวไทยให้หลานลำละครตลอดมานะคะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ สวัสดีพ่อเฮดดีด้วยนะคะ สบายดี FC เก่าๆ ใหม่ๆ สู่ผู้สู่คนนำกันละกันเด้อค่ะ เดี๋ยวจบ EP 7 นี้นะคะ EP 8 EP 9 ก็จะขึ้นเวทีวงใหญ่แล้วนะคะ รอดูว่ามันจะเป็นรูปแบบใดนะคะ มีจอโปรเจคเตอร์พร้อม เปิดฤดูกาลนะคะ อันนี้ก็คือยังจะประชุมทีมงาน แต่ว่ามื้อนี้มีข่าวดีมาบอกพ่อๆ แม่ๆ ก่อนนะคะ ขอบคุณกำลังใจเด้อค่ะ สาวลาวเวียงจันทน์ จากแขวงสะหวันนะเขต เพราะความจนมันเป็นเหตุ ต้องพรากจากบ้านเมืองนอน เพราะความลำบาก จำใจต้องจากท้องนาลาดอน จากแดนถิ่นเมืองจำพร ลาลำละคร ต้องจรจากมา เดี๋ยวรอดูเวทีใหญ่อลังการ มีจอโปรเจคเตอร์ฉายข้างหลังพร้อมนะคะ พ่อแม่ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกสาวแน่เด้อค่ะ ขอบคุณแรงใจตลอดมานะคะ อย่าลืมซื้อบัตรซื้อปี้ทักไปที่แฟนเพจคำหล้าลำละครแฟนเพจนะคะ ราคาบัตร 119 คะแนน ซอยสนับสนุนเป็นกำลังใจให้หลานแน่เด้อจ้า พ่อแม่นะคะ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ ขอบคุณพี่น้องชาวไทยนะคะ ในการสนับสนุน และกับพี่น้องชาวลาวสุผู้สุคนตลอดมานะคะ ขอบคุณทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังสุผู้สุคนนะคะ ขอบคุณพ่อๆ แม่พี่ๆ อ้ายนะคะ ขอบคุณโอกาสแฟนคลับแฟนเพลงของชาวไทยให้หล้าลำละครตลอดมานะคะ พิเศษไปนำกันละกันค่ะ อีกหนึ่งซิงเกิลนำกันละกันนะคะ ลำละครวอนแฟนนะคะ ตั้งแต่วันนั้นหลายวันหลายเดือนพ้นผ่าน ตั้งแต่คราวอยู่บ้าน ฝันว่าอยากเป็นหมอลำ หนูเลยต้องจาก จากบ้านนาตามหาความฝัน จากสาวลาวเวียงจันทน์ ดินแดนสวรรค์สาวดอกจำปา มาขอแรงใจจากแฟนๆ ทั่วหล้า ขอแรงใจแน่เด้อจ้า ลูกสาวหล้าหล้าลำละคร ขอความเมตตาลูกสาวหล้ามาขอวิงวอน ฝากเสียงออดอ้อน หล้าลำละครขอกำลังใจ ยังจำได้ไหมเพลงกอดใจให้หล่า ที่แฟนๆ หัวลาให้การสนับสนุน อยากกอดหัวเข่าที่เจ้าช่วยกันค้ำจุน หล้ากราบขอบคุณที่ท่านการุณให้ความเมตตา สวัสดีค่ะ แม่ยูริด้วยนะคะ สวัสดีพ่อแม่สุขุสุขน้องกันแล้วกันค่ะ ฟังเด้อท่าน มาฟังเสียงหลานลำลองห้องส่ง ฟังเด้อท่าน มาฟังเสียงหลานลำลองห้องส่ง ให้มันดังโป่งโป่ง โป่งโป่ง อย่าลืมเด้อซอยเชียร์ ความอ่อนเพลียให้มันห่างหายไป ความทุกข์ใจเด้อละทุกข์ทุกข์ใจอย่าได้มีมาต่อ เอาเสียงร้องเสียงลำห้องผ่าน เสียงหวานพี่น้องสิลำรอ กองแฟน ขอบคุณแรงใจที่ให้หนูมา ลูกสาวคำหล้ากราบขอบคุณทุกความห่วงใย ทุกเรื่องที่ผ่าน ประสบการณ์ที่มันผ่านไป ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจ เป็นห่วงเป็นใยให้ความเมตตา ขอบคุณแรงใจ ความห่วงใยมีให้ตลอด ส่งความฮักมาบอก กอดใจให้กันทุกวัน ขอบคุณหลายๆ ฮักแพงบ่ทอดทิ้งกัน และขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสานฝัน อุ่นใจเหลือเกิน ขอเสียงแหน่เด้อ ผู้ใดโสดทางบ้านแหน่เนาะ กำลังใจให้ปิ๊บหน่อยเด้อ จากพ่อแม่นะคะ เส้นทางและยังยาวยังเยิน เส้นทางและยังยาวยังเยิน หล้าขอเดินตามฝันไปต่อ มีแรงใจลูกนี้บ่ท้อ บ่ถอย บ่ท้อ บ่ท้อ สิขอสู้แม่นบ่ถอย พ่อแม่ยังคอยเป็นแรงใจเชียร์อยู่ ยังคอยเชียร์หนูสู้ตลอดมา จ้าแม่จ้า บอกแทนคอน ลา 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 ขอบคุณนะ ขอบคุณกำลังใจสติกเกอร์จากพ่อเต้พาเที่ยวนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ขอเพลงมาได้นะคะ สวัสดีพ่อลอยนำกันละกัน ขอบคุณค่ะ